เอาละสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ DeaTheKid Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ game Internet Cafe Simulator 2 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเข้ามานะครับผม เอาละเขาบอกว่าเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะรวย เฮ้ย ผมก็อยากจะชี้ทางรวยให้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตกัน ไม่รู้ว่าจะรวยหรือจะจนหรือจะล้มละลาย เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปดูพร้อมๆกันดีกว่า ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ล้มละลายหรือเปล่านะ หรือว่าจะพารวย เอออย่ารอช้า new game มันไปเลยกันดีกว่า let's go อะไรอ่ะ เอาชื่อร้านอินเทอร์เน็ตของเราเหรอ เอาว่า ก็ชื่อร้าน โอ้ยชื่อร้านมันไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่ปะเนี่ย เอาดีๆ <laughs> ชื่อ ชื่อร้านก็เดทไปนะ อันนี้อ่านมา ไปดิครับผม let's go อะไรอะไรวะเนี่ย มาถึงก็นอนเลยละกัน <laughs> เดี๋ยว จะนอนอะไรเรา เอาล่ะ เธอเป็นใคร นี่บ้านเรา บ้านเราหรือเนี่ยมันออกแนวดูสไตล์แบบอินเดีย อินตระดับอับตระเดีย
บ้า
อะไรกันครับเนี่ย มีตู้เย็นด้วย เฮ้ย เปิดได้ ขอกดหน่อย เอา โอ้โห ของว่าง <laughs> ว่างจัดจัด ว่างจน ไม่มีอะไรมาวางเลย อะไรครับเนี่ย สงสัยจะคุยกับเจ๊เขาก่อนหรือเปล่า เจ๊ อะไรอ่ะ เฟอร์นิเจอร์อัปเกรดนะฮะ โอ้จะมาอัปเกรดอะไรอ่ะ ยังไม่มีตังเลยฮัลโหล เรายังไม่มีอะไรทั้งนั้นให้เขานะ <laughs> ไป let's go เปิดประตูสู่อาเซียน อุ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ นี่ไง มันต้องกดปุ่มก่อนหรือเปล่า ฮัลโหล แล้วกูต้องขึ้นหรือ เอาต้องลงดิ เอาลง ลงก็ลง ลง ลงกดลงดิ เอา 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 กดลงไม่ได้ เอา อ๋อ มันต้องรอลิฟต์มา อ๋อ โอ้ สมจริงเกิน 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 แล้วไปชั้นไหน เราไปชั้นรักเธอได้ไหม อุ้ย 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 ลิฟต์กระตุกจังอะเฮ้ย ลิฟต์จะพังไหมเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล อุ้ย เสียงแม่งซาวอย่างหลอน เปิดไปจะ อุ้ย น้องแมวสวัสดีจ้า ย่อไงนะกดย่อได้ปะอ๋อ crunch คือย่อเหรอ โอเค แมว นี่แมวหรืออะไรเนี่ย มันเหมือนก้อนหินเลย
What?
เธอ เธอมีขนไหมเนี่ย เอาล่ะ เธอเป็นตัวอะไรเนี่ย เทเลทอบบี้หรอ เฮ้ย เธอคือเทเลทอบบี้ ใช่ เธอคือทิงกี้วิงกี้หรือเปล่า เฮ้ย แล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมีผับแถวนี้ด้วย ตึงตึงตึงเฮ้ย นี่มัน ใช่ โกโกวาโกซืนีนาซือมีนะแอด เฮ้ย แถวนี้มีผับด้วยอ่ะ มีมีเต้นมาอ้าวโห เยี่ยว เฮ้ยเธอมีร้านอินเทอร์เน็ตด้วยเหรอ อ่า เฮ้ยเธอเป็นสาวสตรีมเมอร์ เฮ้ยดูคอมเธอออกจากแรง เธอ เธอ ขอเข้าไปด้วยอยาก live stream ด้วย เธอเป็นสาวสตรีมเมอร์เหรอเฮ้ยไอตัวเหลืองๆนี่ quest โอ้โห ลุงเมาไหมน่ะเดินอะไรขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยนี่ออกกำลังกาย อะไรอ่ะ I know everything เหรอแล้วร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ไหนอ่ะ เอาเมื่อกี้กูกดแล้วก็กูก็ไม่ได้อ่าน <laughs> อ่านเดี๋ยวไม่ทันจบเลย โอ้ ร้าน เจอทีวิกกี้วิกกี้อีกแล้ว โอ้โหนาย นายยืนบังเราดิ เราต้องไปไหนเนี่ยฮัลโหล อันนี้เปล่าไม่ใช่ เอาลุงสวัสดี ลุงผมหาร้านไม่เจอไปทางไหนเนี่ย Go to your internet อ๋อเราซื้อไปแล้วนะครับกด M เพื่อดูแมปโอเค อ๋อมันมีแมปโอ้โห นี่คือบ้านเรานะอินเทอร์เน็ตอยู่ไหนวะ นี่ไงอินเทอร์เน็ต เออไปทางไหนวะเนี่ยขออีกทีสิ ทางซ้ายเนี่ยร้านนี้หรอ อันไหนวะอันนี้หรอ นี่ไงร้านเราเฮ้ยโอ้ กูถามจริงที่ร้านอินเทอร์เน็ตหรือถังขยะเนี่ย ก็เกินไปอุ้ยเก็บได้หรอ เก็บได้ปะ เฮ้ยเอาวะ เอาดีเฮ้ยเอาไปตีได้ว่ะ กูถามจริงร้านอินเทอร์เน็ตแต่ไม่มีคอมสักเครื่องเลย โทรโทรโทรไปก่อน โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าโอ้ผมต้องจัดเรียงจัดเรียงจัดเรียงมันต้องเกิดการจัดเรียง building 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 หมุนยังไงอ๋อนี่นี่โอ้ ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้โอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้อ้าวอ้าวอ้าว ทำไมมัน อ๋อ R เลยเหรอโอ้โหโคตรไกลผมนึกว่าปุ่ม E อ๋อปุ่ม E เขาไว้ใช้นี่แล้ว มันตรงไหมนะทำไมมันดูเบี้ยวๆวะ รอดไหม เอาวางแม่งไปเลยแล้วกัน เฮ้ยอ๋ออันนี้คอมเราเฮ้ย มีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเหรอ เฮ้ยมีสเปรย์ไว้ฉีดด้วยสันนี้สเปรย์พริกไทยป่ะเนี่ย เนี่ยมันกดมันก็ต้องกดอันนี้แหละ เห็นไหม แต่ทำไมผมกด เก็บขยะไม่ได้วะต้องซื้อถังขยะก่อนเหรอ เฮ้ยมีถังดับเพลิงด้วยใครจะเล่นคอมเครื่องพังป่ะเนี่ย เอาละ เอาโต๊ะมาวางก่อน เอาละเอาละ ตั้งให้มันตรงๆ ใครจะนั่งเล่นในร้านนี้วะเนี่ยกูถามจริงๆมันมืดแล้วเหรอ เฮ้ยเธอ ว้าวเซ็กซี่ไม่เบานะจ๊ะแม่สาวน้อย นี่บ้านลุงเหรอลุงขายบ้านเช่านี้ให้ผมเหรอหรือว่ามันต้องใช้ม็อบเปล่า โอ้ยรอยเท้าใครวะเนี่ยอุ้ยเสียงแมวใคร เอาดีหนู ผ่านไปผ่านมาก็เข้าร้านเน็ตลงก่อนปะเล่า มันมีคอมนะมีแต่โต๊ะเก้าอี้ กูจะบ้าตายโอ้ย สงสัยเราต้องสั่งซื้อถังขยะด้วยนะฮะเพื่อมาเก็บขยะ ไอ้เท้านี้มันมันยังไงวะมันหลบยากแท้เรา โอเค ถูแบบ Unlimited Edition ถูมันเข้าไป ถูได้ก็ถูไป เออถูไม่โดนอีกเออได้ได้ละได้ละ รอยเท้าใครมันเดินเข้ามาเหรอเอ้ย แจ๋วเองจ้า แจ๋วจ้าขัดขัดถูถูเองจ้า เอาละก็เสร็จแล้วก็ทิ้งแม่งเลย เฮ้ยเราคลีนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเอาว่า เหมือนว่าเราต้องเปิดคอมหรือเปล่าเปิดคอมสักนิดนึง กด Space Bar เพื่อ Start Computer No Electric เอ้า You are break up back out เอ้า อ๋อ stamina มันหมด เอ้ากูต้องกินข้าวด้วย <laughs> ผมจะลงผมจะลงผมจะลง เร็ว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  รีบรีบมา นี่มันกี่โมงแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดร้านช้าฮัลโหล โหวันแรกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันหมดวันไป <laughs> เฮ้ยเราแสดงว่าเราต้องไปหาของกินก่อนฮะมื้อเช้าสำคัญเสมอ เอาล่ะ next day วันถัดมาเอาเอา เอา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  อะไรวะเนี่ย ไอหาลิฟต์นี่น่ากลัวจังวะเนี่ย ผมกดผิดผมจะลงชั้นหนึ่งครับผมไม่ได้ลงชั้นสอง โอ้ยนี่ลิฟต์หรืออะไรวะเนี่ยน่ากลัวชิบหาย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันมีอะไรอะหนึ่งชั่วโมงฟรีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมีโปรโมชั่นเหรอขอเล่นโอ้โห อันนี้ร้านนายเหรอพ่อหนุ่มสักหมัดปะล่ะฮะ ทำมาเป็นหล่อเหรอเอ้ย นายก็เป็นทาสแมวเหรอ เอ้ยน้องเหมียวหนวดยาวเชียน่าจะอายุเยอะแล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่นะมันหนวดแมวอยู่แล้วว่าหรอ ว้าว รัตนาทำอะไรนะ รัตนา เดี๋ยวก่อนนะ จอยมันก็ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันเพย์หนึ่งไม่ใช่เหรอ แต่จอยมึงไม่ใช่เพย์นะ จอยมึง Nintendo นะเนี่ย ผิดค่ายหรือเปล่า เล่นอะไรนะจอดำจะเดี๋ยว จอพังปะเจ๊รัตนา รัตนา รัตนา เรียกไม่ขาเลย เออ จอยคนละรุ่น <laughs> นี่มันของคอปของก๊อปเกรดเกรดอะไรวะเนี่ย เกรดซีแล้วกัน เอ้ยพวกนี้มาเล่นคอมกันไม่เปิดจอเลยสักคน เออจะแอบดูสักหน่อยเกรดเด็กกรอบบอกเอ้ย หัวนาย หัวนายเป็นไรอ่ะ หมุนได้ไหมขอสักที เฮ้ย นี่มันร้านศัตรูเราหรือเปล่า เฮ้ย เรามีร้านศัตรู แย่แล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะ คนจะไม่เข้าร้านนาย คนจะมาเข้าร้านเรา เออ เออ เออเออเดี๋ยวกูก็หมดเวลาพอดี เอาจริงๆ มัวแต่เล่นเนี่ย โอเค ไปไม่ได้ก็บอกกันดีๆ ไปไม่ได้ก็บอกกันดีๆ ไปไม่ได้ก็บอก อ้าว รัตนา ว่ายังไง เฮ้ย นี่มันอะไร โอ้ยเหมือนจะเสียตังค์เอ้ย นี่มันแข่งสนามม้าเหรอ โอ้ สนามม้าแบบออนไลน์แบบดิจิตอล โย โย โยโอ เฮ้ย Best Back Best พี ซี Parts หรอ อันนี้เหมือนขายชิ้นส่วนเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์เหรอเอ้ย มีจอย Xbox ด้วยนะน่ะ นี่ไงจอยเพย์เออเอาแมวเมียวใหม่แล้ว เมียวสรุปเอาไม่เอาเมียวสรุปเอาไม่เอาเมียวเฮ้ยลุงเดินอะไรอ่ะ ลุง ไม่ลุงเดินอย่างเงี้ย ใครแกล้งลุงมะเนี่ยอุ้ยมีตำรวจด้วยเหรอฮัลโหล เฮ้ย ประชาชนเมืองนี้ มันกินผลไม้ยังไงวะเนี่ยกูเอา พลังงานกูจะหมดแล้ว <laughs> ว้ายวันดี แหมยั่วไม่เบานะเธอโอ้โห พลิ้วไหวดุจสายน้ำไอ้ยไอ้ยไอ้
บ้า
โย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 อ่ะเมื่อยแล้วก็ไปนั่งแม่งเลยละกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย space bar โอ้โห นี่คอมมึงหรือเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดังเหลือเกิน โอ้โหบูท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  อะไรอ๋อนี่ไงเราเปิดปิดอินเทอร์เน็ตตรงนี้เหรอ นั่นนี่อะไรอ่ะ โอ้โหแล้วร้านมันยังไม่มี My Cafe เหรอ New Room อ๋อเราสามารถซื้อ New Room ได้อีกเหรอ เหมือนจะขยายร้านหรือเปล่าอันนี้นะผมไม่มั่นใจแล้วก็ Kitchen นะฮะ ว้าวน่าสนใจนะเนี่ย เราสามารถขยายร้านได้เรื่อยๆครับส่วนตรงนี้ My Cafe น่าจะเป็นขยายร้านนะฮะ บิว ลุงบิวหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อะไรอะโหนี่มึงเน็ตใช้เน็ตอะไรเนี่ยไม่มีอะไรขึ้นจอกูเลย เฮ้ยนี่ไงอาหาร โอ้กูเดินหาของนอกตั้งนานโบบป้อเบอร์หิวสไตล์แล้วเอ้า อ๋อเราต้องซื้อ machine เนี่ยเขาบอกว่า need to vending machine นะเหมือนกับว่า need a chef ครับอ๋อยังกินอะไรไม่ได้หรอ ผมว่าเราจะต้องนั่งนั่งอะไรนะเราต้องทำภารกิจเพื่อที่จะมันปลดนะฮะ อันนี้อันนี้ไว้ปลดเหรอ นี่ไงอ๋อนี่ไงเอาไว้ซื้อคอมหรือเปล่า เฮ้ยมี tip box ด้วยเฮ้ยมี tip box ด้วยนะนี่ computer case ครับเฮ้ยนี่อ๋อนี่ไง อ๋ออ๋ออ๋อ เราก็คงจะซื้อได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้ออันนี้ ก็คือไม่มีตังค์จ่าย อ่า black out อีกแล้ว <laughs> ไวมันหมดเวลาไวจังละกูนั่งมันวิ่งเลยคราวนี้ วิ่งเลยเอ๋วิ่งไปทำงานเลย เมื่อไหร่กูจะได้เปิดร้านเนี่ยเฮ้ยหมาไฮยีน่าปะเนี่ย เดี๋ยวเดินเลย นู่นซอยนู้นซอยนู้นซอยนู้นร้านผมซอยนู้น โอ้ยเฮ้ยไอตัว quest ลุงอะไรเดินโซซัสโซเซนะดูดเหมือนข้างบนเขาจะใส่เสื้อสีขาวไอคนนั้นหรือเปล่าน่ะ นี่หรือเปล่า คนไหนวะ เฮ้ย มาได้ฮ่าเสื้อขาว เสื้อขาวโอ้ยโอ้ยมึงเตะได้เหรอ อืมไม่ได้กินไม่ได้กินช้าช้า ช้า อ่าอืมบุหรี่บุหรี่รู้จักว่าจุกอ่าช้า โอ้ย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 ดามืดดามืดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงโกงมึงโกง โอ้ยกูต่อยไม่โดนอะไรครับเนี่ยเอาโอ้โอ้โอ้โหบอลมาเด้มาเด้ มาเด้เฮ้ยมันลมโอเคหน้ามืดใครจะเป็นลม กูก็สดเกิน โอ้ยให้กูเปิดร้านก่อน โอเคเราซื้อคอมมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรซื้อคีย์บอร์ดซื้อเมาส์ เก้าอี้ไม่ต้องซื้อเพราะเรามีแล้วใช้อันธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ desk ก็ยังไม่ต้องซื้อเพราะว่าเรามีอยู่แล้วเขาเรียกว่าต้องใช้ของอย่างประหยัดและ อ๋อกดแบบนี้ได้ กดออกไงวะ อ่าไม่ใช่กดออกอย่างนั้น เอาเฮ้ยใครดับไฟ เอาซื้อแล้วเราใส่ยังไงล่ะนี่ เอาหรือว่าต้องไปเอาที่ร้านคอมก่อนวะ หรือว่าต้องไปเอาที่ร้านคอมวะเนี่ย มันมัน เออยกนิ้วกลางแม่งเลยละกัน ไว้ไปจังไหนเนี่ย inventory มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ลุง เสื้อขาวลุงคือใครวะเนี่ย โอ้ยเสื้อลายหัวใจด้วยเด้อหวานเจี๊ยบ หรือว่าเราต้องไปที่ลานหรือเปล่า เฮ้ยอย่าขวางทางปืนดิเฮ้ย เฮ้ยมึงอะจำได้นะเดี๋ยวกลับมามึงเจอกูแน่ เสื้อขาวไอ้นั่นหรือเปล่าเนี่ยขาวเลยไม่ใช่นะมันหมา นี่หรือเปล่าเราต้องมาร้านนี้เปล่า เอาเฮ้ย เอากูกดปุ๊บเสียตังค์ เสียตังค์ปะเอาแล้วเมื่อกี้ที่กูซื้ออะ อะไรวันนี้ วันนี้กูจะได้เปิดร้านเน็ตไหมเนี่ย วันแรกก็เจ๊งซะละใต้แล้วใต้แล้วอะไรกันวะ มันแล้วมันเอาของออกมายังไง inventory เนี่ยมันก็ไม่มี inventory ตังกูจะหมดแล้ว มันตั้งร้านยังไง ใครเอาของออกมาทีสิ เอากูกดซื้อไปแก นั่นไหนอะมันต้องอยู่ในร้านหรือเปล่าเงินไม่เข้าเลยออกอย่างเดียวชิบหาย หมดตัว มึงขายยังไงหรือว่ามันต้องรอให้เราเคลียร์ของก่อนมันกดไม่ได้มันเก็บขยะยังไงวะเนี่ยนายนายสอนเราเก็บขยะหน่อยดิ มึงจะไม่ทนกับมึงแล้วไอ้ขยะ มึงไปเดี๋ยวนี้ บอกไม่ไป ออกไปจากร้านไม่ใช่คุยกับมันไม่ได้ ทำไมชีวิตกูลำบากขนาดนี้เนี่ย นี่มันต้องเอาถุงดงถุงดำถุงเดิมอะไรไปเนี่ย โม่แล้วนะ จะหมดวันอีกแล้ว เขาบอกให้ grab mop and clean your cafe กูก็ clean แล้วเนี่ย very dirty หรอ เอา มันเป็นใครเนี่ย แม่ง มึงมาระเบิดร้านกูทำไม เอาร้านกูพังชิบหายวายป่วงหมดแล้วเขานี่ไฟหลุดด้วย เอาถืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วกูจะไปติดตรงไหนไฟหลุด บิวตรงไหนเนี่ยใครทำไฟกูหลุด บิวแม่งตรงนี้แหละ กูตั้งได้แค่โต๊ะกับเก้าอี้ เอาโว้ยไฟกูหลุดหมด หลุดหมดแม่งทุกอันไปเลย โอเค หัวไปก่อน กูจะหมดวันแล้วพลังงานกูจะหมดหลอดแล้ว มันเล่นยังไงวันนี้ เราจะต้องไปจัดการไอ้เสื้อกล้ามสีขาวผู้ชายสีขาวเสื้อหัวโล้น กูตั้งร้านไม่ได้สักทีเนี่ยโอ้ยมันยากอย่างนี้ เสื้อกล้ามสีขาวนะแสดงว่าใช่คนนั้นแหละ ไอ้คนแรกแต่ไอ้คนไม่ใช่คนที่เราต่อยนะ ไอ้เสื้อขาวนี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้คนนี้หัวไม่โล้น มันจะมีพ่อหนุ่มนักกล้ามมีคนอยู่ไหนวะ นี่ไงไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไงนี่ไง นี่ซัดแม่งเลย ซัดเลยละกันซัดเลยละกันไม่ก่อนไม่ก่อนอ่า ท่าเยอะท่าเยอะท่าเยอะอ่า พี่ดอมเห็นตะกูลเอ้ยพี่ดอมเห็นตะกูลพี่ดอมเห็นตะกูล เฮ้ยกลัวอะไรนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเด้มาเด้เอาเอากูมีศัตรูเพิ่มเดี๋ยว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  ขอคนเดียวขอคนเดียวอย่าลุมดิอย่าลุมอย่าลุมดิ ไอ้ต่อยแบบเขาเรียกต่อยแบบสเปซต่อยแบบสเปซไอ้หนวดยาไอ้หนวดเขียว อย่าอย่าเขาเรียกจุกจุกหลบแบบ มึงกูเหมาะกับเป็นนักเลงกูดูจากทรง มาเด้มาเด้มาเด้วู้ กูเหมาะกับเป็นนักเลงมาเด้ มาเด้อย่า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 กูถีบไม่ได้ มาเด้มาเด้เอ้ยจบไปหนึ่งยางยางยางกูว่ากูเหมาะเหมาะเหมาะและอาชีพกูเนี่ย ไม่ต้องหลอกเป็นเนี่ย อินเทอร์เน็ตทำไมอุ้ยอุ้ย เฮ้ยกูกดผิดแล้ว อย่า โอ้โหหน้ามืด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกด เล็บยาวเล็บยาวเล็บเดี๋ยวต่อยโดน โอเคหน้ามืดไปก่อนหน้ามืดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนลองก่อนแล้วก็กลับไปคุยกับลุงก่อนกูต่อยไอ้นั่นเรียบร้อยแล้วไอ้เสื้อขาว เออขอบใจมากนะมีภารกิจอีกป่ะ มึงเพิ่งให้กูมาสองร้อยเมื่อกี้นะ กูถามจริงๆนะมึงยังจะเอาสองร้อยคืนไปอีกเหรอเอาไป มึงหลอกกูไปเนี่ย หลอกกันทั้งนั้นไอเอาอีกรอบอะไรหนุ่ม สอยได้นะถ้าจะตัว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 ได้หมดนะบอกก่อนนะ กูอยากรู้ว่ากูจะเอาคอมพิวเตอร์วางยังไง เอ้ยแม่งเอ้ยหยิบคอมยังไงวะเนี่ย มันต้องวางคอมยังไงครับเนี่ย แต่ประเด็นเลย ที่อยากรู้เลย กูซื้อคอมมาแล้วเนี่ย เอาคอมเข้ายังไง กูไม่ไหวแล้วกูหาวิธีเอาคอมลงไม่ได้ มันเอาคอมลงยังไง โบ้แล้วนะ คนอะไร เอาล่ะเดี๋ยวขอไปหาวิธีเอาคอมลงก่อนแล้วกันวันนี้กูไม่เปิดแม่งแล้วลงร้านอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอไปหาวิธีเอาอินเทอร์เน็ตเอาคอมลงก่อนนะโอเค ไม่ต้องชี้ทางรวยแล้วชี้ทางจนเหมือนเดิม โอเคกูยอมแพ้แล้วกูต้องไปดูคนอื่นเขาเล่นก่อนแหละ กูวางคอมไม่ได้ กูไม่ทนแล้วกูเล่นไม่เป็น เอาละฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ครั้งหน้าเอาคอมลงเป็นแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นต่อแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าด่ากันนะกันนะครับ กูไม่รู้วิธีเอาคอมลงจริงๆลงยังไงก็ไม่รู้ไอเวรเอ้ยหน้าขายหน้าชะมัดขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปขัดพื้นก่อนแล้วหาวิธีลงคอมได้แล้วเดี๋ยวจะมาลงคอมให้ดูนะเดี๋ยวจะมาเปิดร้านใหม่วันนี้เออขอทำความสะอาดร้านวันเดียวก่อนแล้วกันนะฮะเอาละ see you have a nice day อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนออกกันไปด้วยล่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย